สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ KATHY Story ค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำให้ดูกระเป๋า Chanel Collection ใหม่นะคะ Collection 21A ค่ะ เป็น Free Fall Collection นะคะ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วออกมาค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยสำหรับ Collection นี้นะคะ มีทรงใหม่ๆน่ารักน่ารักออกมาเยอะเลย อย่างตัวที่เป็น mini bag ทรง box อะค่ะ ก็ทำเป็นแบบเหมือนทรง box เหมือนเดิม แต่ว่ามีเพิ่มหูหิ้วเข้ามาเพิ่มความ cute ๆขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนอย่างบางใบที่เป็นมินิ8ก็มีสีใหม่ออกมาสวยเหมือนกัน แต่ว่าที่เราจะเอามาแนะนำวันนี้เนี่ยจะเป็นใบที่เป็นมินิ7นะคะ ที่เป็นหนังคาเวียร์ก็อันนี้มาแปลกใหม่มากๆด้วยความที่สายสะพายเขาออกมาค่อนข้างสวยโดนใจมากๆเลย วันนี้อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันค่ะ มา unbox ให้ดูนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับใบนี้นะคะที่ได้ถ่ายรูปให้ดู unboxing ไปนะคะ ใบนี้เนี่ยมันจะเป็นสายยาวนะคะ cross body ค่ะ แล้วก็มีหูเพิ่มความน่ารักน่ารัก สมมติว่าเราถืออย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราสะพาย cross body ก็ทำได้อยู่แล้ว ส่วนอันนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กค่ะ คือมันแบบใส่ได้แค่ประมาณเป็นพวกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆมันเหมือนเป็นแบบ accessory <laughs> ไม่ใช่กระเป๋า แต่ว่ามันก็สร้างความน่ารักให้ complete look เราได้เนาะ ก็น่ารักดีเหมือนกัน สำหรับอันนี้นี่ก็จริงๆอันนี้มันเป็นคอลเลคชันที่แล้วนะคะ เป็นของคอลเลคชัน 21P แต่ว่าเพิ่งจะตัดใจซื้ออันนี้ได้ เพราะว่า มันน่ารักแหละ มันเล็ก มันแบบว่าเหมือนคล้ายๆอันนั้นก็คือจะแบบใส่การ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ แต่ว่ามันมีความพิเศษตรงที่ มันอะเป็นเข็มขัดเป็น belt ได้ด้วย ก็คือเราแต่งตัววันไหนเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็แบบเป็นตัวที่ complete look ให้ลุคเราดูแบบว่าครบสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็มากับหนังคาเวียร์ด้วยเป็นอะไหล่สีดำลมดำอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้มี CC โลโก้ตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ จากที่ได้ unbox ให้ดูกันไปแล้วนะคะสำหรับน้อง Chanel Mini 7 นะคะใบนี้เนี่ยค่อนข้างพิเศษตรงที่สายสะพายของเขานะคะทำโซ่ออกมาใหญ่ขึ้นแล้วก็ค่อนข้างสวยแปลกตามากๆเลยแล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นอะไรที่เป็นห้อยนี้นะคะเป็น Coco Chanel อันนี้ค่ะก็เด่นมากๆและสะพายก็คือดูรู้เลยว่าเป็น Chanel เนาะแล้วก็ตัวหนังของ Chanel Mini 7 ใบนี้นะคะก็ค่อนข้างแข็งมากๆค่ะเม็ดคาเวียร์ชัดมากหนังแข็งมากๆใกล้เคียงกับคลาสสิกเลยค่ะส่วนขนาดของการใส่ของข้างในนะคะก็สามารถใส่อย่างอันนี้ iPhone 12 Plus นะคะก็สามารถใส่ได้สบายๆเลยค่ะแล้วก็มีช่องเหลือใส่อย่างอื่นด้วยนะคะแต่ว่าความกว้างเนี่ยก็อาจจะกว้างกว่าเจ้า Mini 7 Square Collection ที่ผ่านๆมาก่อนหน้านี้นะคะที่เป็นในรุ่นของ Classic Mini 7 อะค่ะ ซับข้างในจะเป็นซับสีชมพูนะคะออกชมพูแดงๆค่ะแล้วก็รุ่นใหม่นี้เนี่ยจะไม่มีการ์ดโฮโลแล้วนะคะจะเป็นการฝังชิปในกระเป๋านะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย EP ถัดไปอะค่ะเดี๋ยวเกดจะมาพูดถึงการฝังชิปในกระเป๋าให้ดูกันอีกทีนึงนะคะว่า Chanel เนี่ยเปลี่ยนไปยังไงบ้างไม่มีการ์ดโฮโลแล้วเราจะดูยังไงว่าในกระเป๋าอันนี้มันแท้ไหมเป็นการฝังชิปยังไงบ้างเดี๋ยวมาแนะนำ EP หน้าให้ดูกันเต็มๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้เกดก็แนะนำครบทั้ง3รุ่นแล้วนะคะมา unboxing ให้ดูแล้วว่าแต่ละใบเนี่ยมาพร้อมอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็หนังแบบไหนใช้งานยังไงหวังว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีการใช้งานเป็นยังไงอยากให้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจได้นะคะแล้วก็ EP หน้าเรามาดูกันนะคะว่า Chanel เนี่ยถ้าไม่มีการ์ดโฮโลแล้วต่อไปจะเป็นฝังชิปเนี่ยจะดูได้ยังไงว่าใบนี้แท้หรือปลอมยังไงเดี๋ยว EP หน้าจะมาอธิบายให้ดูอย่างละเอียดนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย